ครับการแสดงชุดนี้ก็เป็นการแสดงที่เรารวมจิตรวมใจกันนะครับ แม้ว่าเวลาในการซ้อมการแสดงของเรานั้น อาจจะมีไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แต่นักแสดงของเราทุกคนนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันตั้งจิตตั้งใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสองที่จะร่วมด้วยช่วยกันแสดงเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการ และเป็นเกียรติกับแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ตัวแทนแสดงก็ทุกกลุ่มงานเลยนะคะ ตัวแทนของทุกกลุ่มงานที่เป็นตัวแทนในการแสดงในวันนี้นะคะ
ครับ ครับนอกจากมีนางแสดงหลักนะ ก็มีนางไหนะครับ
ตัวแทนจากกลุ่มส่งเสริมนะคะ
มาลา ดวงดอกไม้ เอาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธ ทางพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิต อันนอบน้อม ด้วยจิต อันนอบน้อม พร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ ขอบุญ อันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอได้ มี แด่ท่าน เอ่ย อา เจ รา จาริยา โหนติ คุณุตตารา นุสา สดา นมมือน้อมสักการบัวองค์ชันการุณ เถิดไว้ในพระคุณน้องบูชาเหนือเกสี ครูดุริยาบ้านยองพวงอาทรบ่ได้หนี ขอไป ให้สิ่งดีสิ่งได้มี ภูมิปัญญา กรุณาที่คุณยิ่งใหญ่ อีกน้ำใจ งามนักหนา พร่ำสอนให้วิชาครู เมตตา เอื้ออารี ผู้หนึ่งเป็นแบบอย่างซึ่งนำทางแห่งความดี หล่อเลี้ยงชุบชีวีให้ พอเพียงพอเลี้ยงตน แรงแย่เธอแสงบนเพียงแค่ ให้สายฝน ดับแค่เย็นกมลองค์ภูมิพล น้ำใจงามพระองค์ทรงเป็นครู ผู้ชี้ทางให้ชาวสยามสถิตไว้ทั่วเขตทาบชาวสยามจงสามัคคี ธูปเทียนดอกไม้ทองน้อมดวงใจ ใส่บายสี จงรักและภักดีมอบแด่ครูด้วยดวงใจ กราบกรานพระสยามเทวา จงช่วยมา อำนวยชัยอีกองค์พระรัตนตรัยข้า จันไทยให้โภคา ด้วยแรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในโลกา คุ้มครองครูทั่วลาให้สิ้นทุกข์ สุขนิรันดร์ ปัญญา โห ติ สเรเต เต กินโน วาเท นามา มิหัง
เรานำเรียนแล้วว่าแม้ไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ แต่เราแสดงด้วยใจครับทุกท่านครับ
ทราบข่าวว่า
นักแสดงของเราทุ่มเทเหลือเกินกับการแสดง
ซ้อมจนถึงเกือบสองทุ่มนะคะเมื่อคืนนี้
ซ้อมถึงสองทุ่มทุกวันครับแล้ววันนี้ต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
ห้ากว่าตีสี่ตีห้านี้มาแต่งหน้าอาปากค่ะ
เพื่อจะมาแต่งตัวเพื่อจะมาทำการแสดงให้กับแขกผู้มีเกียรติและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่มีความตั้งอกตั้งใจแสดงเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการแม้ว่าไม่ใช่นักแสดงโดยกำเนิดก็ตามครับ
ค่ะเมื่อวานเราเรายังทำงานกันนะคะจนถึงเกือบห้าโมงค่ะแล้วก็มาฝึกซ้อมนะคะที่สถานที่แห่งนี้นะคะ
การยกไม้ยกมืออาจจะไม่ไพเราะเพราะพริ้งสวยงามอ่อนช้อย การยกเท้ายกแข้งยกขาอาจจะไม่ดูดีแต่เราดีด้วยใจครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงค่ะ
เสียงปรบมือให้กับ นักแสดงนักแสดงบนเวทีก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงนะฮะนักแสดงเชิญบนเวทีนะฮะทั้งสองฝากเลยครับนักแสดงขึ้นบนเวทีแป๊บหนึ่งครับเรียนเชิญครับนักแสดงก็ตั้งแถวบนเวทีแถวหน้ากระดานเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับแถวหน้ากระดานเลยครับนักแสดงครับ
นักเรียนจากทุกกลุ่มเลยนะคะ
ครับผมเป็นตัวแทนจากทุกกลุ่มนะครับ
ค่ะ
และน้องตรงกลางคือน้องบันทิตานะครับบันทิตานะฮะ
ค่ะบันทิตาฐานใจ
แสดงเป็นนางไหนะฮะเป็นนางไหนะฮะในโอกาสนี้ครับใครขออนุญาตเรียนเชิญ
ค่ะ
ท่าน ผู้อำนวยการซึ่งอยู่ในหัวใจเราโดยตลอดนะครับท่านผู้อำนวยการวิสิตดุริยพัฒน์ครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่นักแสดงบนเวทีครับเสียงปรบมือต้อนรับท่านผอ.วิสิตดุริยพัฒน์ครับผู้อำนวยการผู้อยู่ในหัวใจของชาวเชียงรายเขตสองตลอดเวลาครับท่านผู้อำนวยการครับเรียนเชิญครับนะฮะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่นักแสดงบนเวทีนะครับเรียนเชิญพี่วิรุณสิรินะครับหัวหน้านักแสดงนะครับได้รับมอบนะฮะรางวัลจากท่านประธานนะครับเรียนเชิญครับท่านวิรุณสิริครับเชิญครับ ครับเรียนเชิญครับเอาละครับน้องบันทิตานะครับเป็นตัวแทนในการรับมอบนะครับน้องบันทิตาอยู่ตรงกลางพอดีนะฮะจะได้เหมาะสมนะครับ ครับผมขอบพระคุณท่านผอ.วิสิตดุริยพัฒน์ครับเสียงปรบมือให้กับนักแสดงครับเป็นกำลังใจครับนักแสดงจากเชียงรายเขตสองครับในชุดบูชาครูเรียบร้อยไปแล้วเราจะต่อเนื่องด้วยการแสดงชุดที่สองโดยทันทีครับขอบพระคุณครับนักแสดงครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะชุดที่สองจะเป็นการแสดงแอวเจียงไฮ้ค่ะ
ครับผม